ค่ะ
นี่แชร์สไลด์
เยี่ยมเลย
ทุกคนเห็นหน้าจอไหมคะ
เห็น
ค่ะ
วันนี้ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ
หมา
เกี่ยวกับอะไร การเคลื่อนที่อะไร ไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้วภาคที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับ การเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ
การ
เคลื่อนที่ของสัตว์
โอเคทีนี้ เราจะเริ่มเรียนกันแล้วฉะนั้นให้ปิดไมค์ลงไปค่ะ
ค่ะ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 
เย่ปิดไมค์
ปิดไมค์ ทีนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่4นะคะ เรียนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่4นะคะหัวข้อแรกนะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับลักษณะและหน้าที่ของส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์นะคะ และหัวข้อที่2ก็คือวิธีการดูแลรักษาอวัยวะต่างๆของร่างกายนะคะ
โอ้
ทีนี้ อวัยวะของเรา อวัยวะของเรามีอะไรคะมีตา มีหู จมูกปากมือเท้านะคะ อันนี้คืออวัยวะของเรานะคะ ต่อไป หัวข้อที่1นะคะเกี่ยวกับลักษณะและหน้าที่ ของส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์นะคะ สังเกตนะคะสิ่งมีชีวิตในภาพสิ่งมีชีวิตเหล่านี้คือคนหรือที่เรียกว่ามนุษย์นะคะ ดูภาพนี้นะคะ
มา
ทั้งหมดนี้เรียกว่ามนุษย์นะคะ
สวัสดีครับ
วิชาอะไรครู
วิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นเด็ก ผู้ชายและเด็กผู้หญิงนะคะทั้งสองคนก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ทีนี้ตัวเรามีอวัยวะสำคัญอะไรบ้างนะคะ ดูที่สไลด์ อวัยวะของเรามีตา
แล้วก็มี
มีปาก มีมือ มีจมูก มีหู มีศีรษะ มีแขน มีขา และมีเท้านะคะ
นี่ลูกแม่นมาขนาดนี้ปะ
ร่างกายของเราประกอบด้วยอวัยวะต่างๆ เช่น ศีรษะ ตา หู จมูก ปาก มือ และแขน
รู้สึกเหลืองคือ
ขาและเท้า อวัยวะแต่ละอย่างทำหน้าที่แตกต่างกันนะคะ
คุณครูขออนุญาตครับเลขไหนคะ
ทีนี้
คุณครูครับเล่มไหนครับ
อะไรนะครับ
คุณครูครับเล่มไหนครับ
ใบงานลูกใบงาน เรามีตาสองตาใช้มองดูสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ เรามีหูสองหูใช้ฟังเสียงต่างๆเรามีจมูกหนึ่งจมูกใช้หายใจและดมกลิ่น เรามีปากหนึ่งปากมีหน้าที่รับประทานอาหารและพูด เรามีมือสองมือและแขนมีหน้าที่ ยก หยิบจับสิ่งของเรามีขาและเท้าสองข้างใช้เดินวิ่งและกระโดด สมองมีหน้าที่ควบคุมการทำงานส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตอวัยวะของมนุษย์มีลักษณะและหน้าที่แตกต่างกันนะคะ เราจะเอาหู มาจับสิ่งของก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราจะเอาตา ไปทานข้าวได้ไหมคะไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าลักษณะแตกต่างกันเนาะ นี่คือการทำงานของส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ตาใช้มองดูภาพแรกนะคะภาพแรก เด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรคะ ดูอะไรผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ทีนี้ภาพที่สองนะคะหูใช้ฟังเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังฟังเพลงอยู่ ภาพที่สามจมูกใช้หายใจและดมกลิ่นนะคะ ในภาพนะคะเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังดมกลิ่นดอกไม้ ภาพที่สี่นะคะปากใช้รับประทานอาหารและพูดนะคะภาพที่สี่นี้ เด็กผู้หญิงสองคนกำลังพูดคุยกันอยู่ ภาพที่ห้า มือ ใช้หยิบจับสิ่งของนะคะภาพนี้ก็คือเด็กผู้หญิงกำลังยกกระถางดอกไม้อยู่ ภาพที่หกนะคะเท้าใช้เดินวิ่งกระโดดนะคะภาพนี้ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังเดินอยู่นะคะ อวัยวะร่างกายของเราประกอบด้วยอวัยวะ เช่นตา
คุณครูขา
ขา มือและเท้า
ให้ ทันไหมคะ
แต่ อะไรนะคะ
ให้เขียนไม้บรรทัดไหมคะ
อย่าเพิ่งทำค่ะตอนนี้ครูกำลังอธิบายบทเรียนอยู่นะคะ
ผมมาก
มือและเท้าแต่ละอวัยวะมีหน้าที่และการทำงานแตกต่างกันไปนะคะ อวัยวะของร่างกายมีหน้าที่แตกต่างกันเพื่อให้เหมาะสมในการดำรงชีวิตอวัยวะแต่ละส่วนจะทำหน้าที่ร่วมกันในการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ภาพแรกนะคะภาพแรกเขากำลังเดินอยู่นะคะอวัยวะที่ทำงานร่วมกันคือตาใช้มองสิ่งต่างๆจมูกใช้หายใจมือและแขนใช้แกว่งเพื่อทรงตัว ขาและเท้าใช้ก้าวเดินนะคะ ภาพต่อไป เป็นภาพการ ว่ายน้ำนะคะเป็นภาพการว่ายน้ำ อวัยวะที่ทำงานร่วมกันคือตาใช้มองจุดหมายปลายทางจมูกใช้หายใจ มือและแขนใช้กวักน้ำให้ร่างกายเคลื่อนที่ขาและเท้าใช้ตีน้ำพยุงร่างกายไม่ให้จม นะคะ อวัยวะต้องทำงานร่วมกันนะคะ ถึงจะว่ายน้ำได้เนาะ ต่อไป หัวข้อที่2วิธีดูแลรักษาอวัยวะนะคะอวัยวะต่างๆอวัยวะต่างๆของเรามีความสำคัญมากดังนั้นต้องรู้จักวิธีดูแลและรักษาความสะอาดอวัยวะต่างๆนะคะ หากร่างกายของเราขาดอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งไปร่างกายก็จะทำงานไม่สมบูรณ์ดังนั้นเราควรระมัดระวัง อันตรายที่จะเกิดขึ้นกับอวัยวะต่างๆและต้องดูแลรักษาอวัยวะของเราอย่างสม่ำเสมอ
กินคนฟังพูดด้วยเหรอ
อันนี้เขากำลังทำอะไรคะ
น้ำ
ผม
สระผม อันแรกนะคะศีรษะ มีผมปกคลุมอยู่ควรใช้ยาสระผม เมื่อผมสกปรกหลังจาก สระผมแล้วเช็ดให้แห้งนะคะ ต่อไป กำลังทำอะไรคะ
ล้างหน้า
ล้างหน้านะคะเวลาที่หมูนะคะ ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆเนาะเหงื่อ ทั้งอะไรต่างๆทั้งฝุ่นทั้งเหงื่อนะคะกลับมา ที่บ้านให้ล้างหน้าด้วยสบู่และน้ำนะคะความสะอาดนะคะ ต่อไป
ฟัง
ตานะคะตา
อะไรอ่ะ
ใช้สำลีหรือผ้าสะอาดเช็ดเปลือกตาเบาๆนะคะ เพื่อรักษาความสะอาดเปลือกตาของเรานะคะ
โอ้ อ
ต่อไป หู ใช้ผ้าเช็ดหูหลังจากอาบน้ำหรือว่ายน้ำนะคะ เช็ดหูให้สะอาดนะคะเช็ดให้แห้ง ต่อไป จมูกควรใช้ผ้าหรือสำลีชุบน้ำเช็ดจมูกแล้วเช็ดด้วยผ้าแห้งนะคะ อันนี้คือวิธีการรักษาความสะอาดของจมูก
คุณครูเบา
ต่อไปปากและฟัน
ฟัง
ใช้แปรงสีฟันทำความสะอาดฟันบ้วนปากให้สะอาดแล้วเช็ดปากให้แห้งนะคะ
จ้า
ฟังฟัง
วิธีรักษาปากและฟันนะ ทีนี้มือและเท้านะคะ ควรตัดเล็บมือและเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอ ล้างมือและเท้าให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำ ใช้ผ้าเช็ดให้แห้งนะคะอันนี้คือวิธีการรักษามือและเท้ารักษาความสะอาดมือและเท้านะคะ โอเค อันนี้คือการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิด กับอวัยวะต่างๆของร่างกายนะคะ 1ตา ไม่ควรขยี้ตาเมื่อมีฝุ่นหรือผงเข้าตา 2ควรอ่านหนังสือในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ 3ไม่ควรอ่านหนังสือในรถหรือเรือที่กำลังแล่นด้วยความเร็ว ต่อไปหูนะคะไม่ควรใช้ของแข็งแคะหู ไม่ให้2ไม่ให้น้ำเข้าหูในขณะอาบน้ำหรือว่ายน้ำ 3ไม่สั่งน้ำมูกแรงเกินไปอาจจะทำให้หูอื้อควรสั่งน้ำมูกเบาๆ ที่3นะคะ1ไม่ควรใช้ของแข็งหรือนิ้วแหย่เข้าจมูกนะคะ2ไม่ควรนำเมล็ดผลไม้หรือสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในจมูก3ไม่ควรอยู่ในสถานที่ที่มีฝุ่นละอองมาก ปากและฟัน 1ควรแปรงฟันอย่างถูกวิธีทุกวันอย่างน้อยวันละ2ครั้งคือตอนเช้าหลังตื่นนอนและตอนกลางคืนก่อนเข้านอน 2ไม่ควรใช้ฟันกัดหรือเคี้ยวของที่แข็งมากๆเช่นเล็บมือหรือน้ำแข็งก้อนนะคะ มือและเท้านะคะ มือและเท้า 1ล้างมือและเท้าให้สะอาด 2 ควรใช้ที่ตัดเล็บมือและเล็บเท้าให้สั้น
ฟังฟัง
ไม่ควรใช้ฟันกัดเล็บมือนะคะ 3ก่อนออกนอกบ้านควรสวมรองเท้าทุกครั้ง ทีนี้ให้นักเรียนเอาใบงานขึ้นมา ใบงานที่3และใบงานที่4ชั่วโมงนี้เราจะทำ2ใบงานนะคะ
ครับครู
อะไรนะครับ
ที่เท่าไหร่ครับ แล้วตรงนี้
มาดูใบงานนะ
คุณครูกวินมีใบงานไหมเมื่อวานนี้
ค่ะ ครูกวินใบงานของสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ใบงานที่เป็นของสัปดาห์ที่แล้ว
หยิบอย่างง่ายดาย
ใบงานที่3นะคะใบงานที่3ให้นักเรียนโยงเส้นบอกส่วนประกอบร่างกายให้ถูกต้อง นะคะ ทีนี้และใบงานที่4ให้นักเรียนบอกส่วนประกอบของร่างกายว่าทำหน้าที่อะไรบ้างให้เลือกประโยคในช่องว่างมาเติมให้ถูกต้อง แต่ว่า ใบงานของคุณครูนั้นคุณครูเพิ่งมาเห็นว่ามันมีปัญหานะคะในข้อแรกก็คือตานะคะตาไม่มีคำตอบ ในนี้นะคะให้เติมลงไปเดี๋ยว ให้ทำแค่ข้อ2ถึงข้อ5นะคะส่วนข้อ1เราจะมาเฉลยพร้อมกันค่ะ
ตอบถ้าตอบไม่
ข้อ1ไม่ต้องทำนะคะเดี๋ยวจะมาทำพร้อมกันเพราะว่าในกรอบนี้มันไม่มีนะคะไม่มีคำ
ครูครับผม รายงานครับ
อะไรนะครับ
มันก็ ตอบ
รายงานที่3ผมไม่มีรายงานที่4ครับ
อ้าวทำไมไม่มีลูกหาดูดีๆเห็นหรือยัง
เขียนไว้ด้วยเผื่อหนูเขียนอันนั้นอันนี้